ถามว่าถ้าสติยังไม่ว่องไว เป็นอัตโนมัติ แต่สามารถพอตามดูจิตได้บ้างแล้ว ถ้า จะมาเน้นดูที่จิตเลย จะได้หรือไม่ โดยไม่เจาะจง สังเกตที่กายต่อ เมื่อจิต ไปรับรู้ที่ไหนก็ตามดู ที่นั่น และเห็นมัน ดับไปเรื่อยๆ อย่างนี้สติจะ พัฒนาเรื่อยๆ และไว จนเข้าสู่วิปัสสนาได้เองหรือไม่ จะฝึกสติให้ไวพอต้องฝึก จาก การดูกายเท่านั้นหรือ บอกไปแล้วว่า กายเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองในอารมณ์ของสติ เราเริ่มที่กายก่อน เพราะใส่ใจกาย ได้ง่าย พอเริ่ม เห็นจิต หน้าที่ของเราต่อไปก็ดูจิต ดูเวทนา ดูความรู้สึก เมื่อดูความรู้สึกได้ อยู่กับความรู้สึก เพราะ เวลาหลุดพ้น ต้องทันความรู้สึก ทันกายอย่างเดียว หลุดพ้นยังไม่ได้ แต่ถ้าทันความรู้สึก ก็ มีโอกาสเข้าถึงธรรม แล้วก็ ถ้าอยู่กับความรู้สึกได้ ดูความรู้สึกทัน กายนั้น ก็ เป็น เรื่อง ง่ายๆ เรา ไม่ต้องใส่ใจ ก็รู้กายได้นะ ร่างกายเนี่ย เราดูไปดูไปสักระยะหนึ่งเนี่ย เราจะต้องพัฒนาไปดูจิต เวลาพัฒนาจากกายไปจิตทำอย่างไร ในการดูกายเนี่ย เราไม่ต้องดูทั้งหมด ดูเพียงครึ่งเดียว แล้วก็เน้นไปที่ใจ ที่ความรู้สึก เอากายเป็นเครื่องประคองจิต เป้าหมาย ดูความรู้สึกที่แทรกซ้อนเข้ามา เป็นระยะระยะนะ ขณะเราตามดูการก้าวการเคลื่อนดูกาย ไอ้ความรู้สึกของเราก็จะ แทรกเข้ามาเป็นระยะระยะ ตรงนี้นี่แหละ ถ้าเราไปเฝ้าดูกายอย่างเดียว จิตก็ไม่พัฒนา พอถึงตรงนี้ เราก็ดูกายเพียงครึ่งเดียว ดูกายเล่นๆไม่ต้องจริงจัง แต่เน้น มองดูจิต ว่ามันคิดขึ้นมา ขณะใด ก็คือ เอากายเป็นแบ็กกราวด์ เป้าหมาย มองจิต ก็คือเอากายเป็นเครื่องประคองใจ เป้าหมาย เรา จะมองความรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นแก่เราเวลาใดขณะใด นี่คือการ ใส่ใจดู ก็ ดูจิตได้ก็อยู่กับจิตเลย และในชีวิตประจำวันเนี่ยไปดูกาย มันทำได้ยาก แต่ถ้าเรามองจิต เรา ปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราได้ มาที่นี่มาเน้นใส่ใจเพื่อให้ดู ใจทัน กลับไปบ้านแล้ว เราอยู่กับใจนะ คอยดูใจ จะไปตามดูกายการก้าวการเคลื่อน มันทำได้ยากนะในชีวิตประจำวัน มันทำไม่ได้ แต่ที่เราทำได้ในชีวิตประจำวันก็คือคอยมองความคิดมองจิตของตัวเราเอง มัน คิดเรามอง มันคิดเรามอง ไปทำแบบนี้จะทำได้